กลับมาไฟมันก็ลุกอีก มาพร้อมกับดับเพลิงเลยดับเพลิงตามตูดกูมาติดๆอือหือกลิ่นเหม็นไหม้มาถึงนี่เลย ดูดิ รอย ดูรอยเขม่าดำ เผา กูเป็นห่วงไอ้เผามาก เผาลูก ห้องโคตรรกเลย เผา เป็นไงบ้างลูก สำลักควันไหมแม่ดูดิ อยู่ไหนเนี่ย เอ้าลูกกูไปไหนวะ เผา โอ้ย หนูตกใจไหมลูกมาหาแม่มา ควันมาแน่โอ้ยังอยู่ สำลักควันไหมลูกมาหาแม่มา โอ้ย โอ้ยห่วงมากเลยเนี่ย รู้ไหมแม่ไม่เป็นนันตาหาหมอเลยคุยกับหมอไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ห่วงหนูเนี่ย อ๋อ อืมเวลาถ้าไฟไหม้หนูหนีเข้าไปอยู่ในตู้เลยนะลูกนะ ใจไหม อืมเดี๋ยวเขามาดับอีกรอบนึงแล้วเนี่ย อ่ะเข้าไปนอนลูก เออ จิตใจแม่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอ่ะกลัวหนูสำลักควันไฟอ่ะ เออ เดี๋ยวเราดูพาดูนี่เขาดับอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมเนี่ย เพราะว่า มันยังไม่มอดดีอ่ะทุกคน